สวัสดีครับ ก็เจอกันอีกแล้วฮะทริปนี้นะครับเราเดินทางไปที่ เขายายเที่ยงนะฮะจริงๆผมจะไปทำธุระที่กรุงเทพนะครับ แต่ว่าขออนุญาตแวะที่เขายายเที่ยงก่อน1คืนนะครับว่าจองห้องพักไว้แล้วนะครับเพราะเห็นอากาศหนาวๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีหมอกหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็คือสถานที่ทำงานผมแล้วกันนะกับดีในผับอุดรฝากด้วยแล้วกันใครผ่านไปผ่านมานะครับ ก็สามารถแวะได้มาเจอกันได้ที่ตรงนี้แล้วกันนะครับ ตอนนี้ขออนุญาตเก็บของก่อนนะครับคอยเตรียมตัวออกเดินทางกัน ไม่ไหวอ่ะทุกคน <laughs> หิวมากนะครับ ขออนุญาตแวะหาอะไรรองท้องก่อนนะครับ แล้วค่อยเดินทางกันต่อนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่โคราชเลย โอเคฮะทุกคน ก็เราก็มาถึงที่พักแก้วอนงรีสอร์ทนะครับ ซึ่งเราเคยมาที่นี่แล้วครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งนี้ครั้งที่2นะครับ ที่เรามาพักที่นี่นะครับที่โคราชนะครับว่าราคาถูกมากเลยนะครับ ก็ประมาณ 690 บาทนะครับ ถ้าเราเพิ่มอีก 100 บาทนะครับ จะได้ อาหารเช้านะครับ2ท่านด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ผมพาเข้าไปดูแล้วกันนะครับ ว่าเละขนาดไหนที่ห้องนะครับ <laughs> เนี่ยเพราะแฟนผมเข้ามาก่อน1คืนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าห้องเป็นยังไง แต่ตอนนี้ขออนุญาตทานอาหารเช้าก่อนแล้วกันนะครับ เอาละฮะ ทุกคนอิ่มแล้วสำหรับข้าวเช้านะครับ มาเดี๋ยวเราเข้าไป ดูในห้องที่เละที่สุดในโลก บรรยากาศก็เป็นอย่างนี้นะที่จอดรถนะฮะ นี่เลย มาดูกัน
ไม่เละมากหรอกนิดหน่อย
โอเคครับ ก็ นี่นะมีกระจก นะครับมีไดให้ด้วยมีเขาเรียกอะไรนะเครื่องทำน้ำร้อนนะครับ
เบียร์
มีสมาร์ททีวีนะครับแล้วก็ ที่นอนนะครับเละๆนะฮะ นี่ นะ ก็จะประมาณนี้นะครับไปดูห้องน้ำกันมา ครับห้องน้ำเราก็เปิดไฟให้หน่อยครับคุณแม่บ้าน นี่ห้องน้ำนะครับก็ แยกโซนเปียกโซนแห้งนะครับ นี่เลย นะ690 บาทครับตรงนี้แล้วก็เพิ่มอีก100สำหรับอาหารเช้านะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต
ถอดกางเกง
พักผ่อน สัก 3-4 ชั่วโมงเดี๋ยวเราจะได้ไปเดินทางไปที่ เขา ยายแหลมหรือนอนสาวๆ เขายายเที่ยงแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะไป อะไรนะเขายายเที่ยงแล้วก็ไปที่ทุ่งกังหันลมนะครับที่เป็น อ่างเก็บน้ำนะครับเห็นเขาไปขี่จักรยานกันนะไม่รู้จะได้ขี่หรือเปล่าเพราะว่ามรสุมอีกแล้วนะครับ มรสุมอีกแล้ว เราไปที่ไหนก็มรสุมไปเขาค้อก็เจอมรสุมไปที่จันทบุรีก็เจอมรสุมนะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตพักผ่อนก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวติดตามกันต่อแล้วกันเนาะ โอเคครับ เอาละครับ ถึงเวลาเดินทางไปที่เขายายเที่ยงแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะแวะหาอะไรทานก่อนคอย สาวสวยท่านนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงนะ ห่างจากที่นี่ที่เราพักอยู่ประมาณ80 กว่ากิโลนะครับ ว่าระหว่างนี้เราไปหาส้มตำปลาเผาอะไรอร่อย กินกันก่อนลองท้องก่อนนะครับไปถึงนู่นก็คงจะไม่ได้ทำอะไรคงจะได้พักผ่อนตอนเย็นนู่นถึงจะได้ไปที่ อะไรนะกังหันลมนะครับต้องไปปั่นจักรยานนะไปที่นู่นอ่ะเพราะเขา พากันทำอย่างนั้นเราก็ต้องทำตามนะ
ฝนคงไม่ตกเนาะ
ฝนไม่ตกน่าจะไม่ตกแดดออกเปรี้ยงๆอย่างนี้ครับมันคงจะเป็นพายุเลยเพราะว่าถ้าร้อนอย่างนี้เราไปตัดนะครับ รอบนู้นไป เขาค้อฝนตกนะครับแล้วก็ไปจันทบุรีมรสุมทะเลก็ไม่ได้เล่นแต่เขาค้อเขาไม่ได้ไปไหนครับฝนตกนะครับเรานี้ก็ฝนตกนะมรสุมเหมือนกัน
บึงกาฬก็ฝนตกค่ะ
บึงกาฬก็ฝนตก อ่ะไม่เป็นไรนะครับโอเคเดี๋ยวพวกเรา ตามไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเดินทางไป หาอะไรกินกันก่อนแล้วค่อยออกไปที่ เขาให้เที่ยงแล้วกันนะครับ
หิวไหมล่ะ หรือยังไม่หิว
ก็
ถ้ายังไม่หิวเราตั้งเป้าไปทางนู้นแหละจอดแวะก็ได้ เห็นแล้วค่อยจอด
มีร้านส้มตำเราก็แวะ
ครับ ตรงนี้เลยเพื่อนๆแนะนำแนว690 บาท ที่ร้านนี้ คุ้มมาก มากันเยอะๆนะครับแถวนี้ผ่านมาโคราชนะครับ โอเคเอาเดินทาง โอเคครับทุกคนตอนนี้เราแวะทาน ข้าวเที่ยงอะไรกันนะ อยู่ร้าน ส้มตำ อะไรสักอย่างชื่ออะไรนะ นะครับก็ มีเลยตำซั่วนะครับนี่แล้วก็ คอหมูย่างนะแล้วก็ไก่สักครึ่งตัวพอนะครับ ช่วงนี้ผมไม่กินเยอะเดี๋ยวผมจะอ้วนนะครับ <laughs> นะ โอเคฮะเดี๋ยวกินข้าวกันก่อนนะครับคนนี้หิวมากวอนก็ส้มตำมากเลย <laughs> ไม่ได้แห้งนะ
ไม่ได้แห้งนะ แต่ว่า
โอเคฮะเดี๋ยวกินข้าวก่อนนะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เขายายเที่ยง ตามกันไปเลย แทนแทนแทน <laughs> หมดเลยในคนเดียวนะครับคนนี้ เหมือนว่า แบบว่าหิวโซมาแล้ว <laughs> หมด ก็เหลือไก่ชิ้นหนึ่งแนวเนี่ย เขาคิดกัน อิ่มท้องแล้วครับโอเคเดี๋ยวเราตอนนี้เราเดินทางเข้าที่พักที่ เขายายเที่ยงนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปที่ทุ่งกังหันดงกัง กังหันลม โอเคครับไปกันต่อเลย เส้นทางไป เขาไม่ใช่ไป อะไรนะครับวิวเหนือเมฆแคมป์นะครับ ตอนนี้เราขึ้นมา ก็ ระดับหนึ่งแล้ว อีกประมาณ3 กิโลก็ถึงแล้วนะครับวิวเหนือเมฆแคมป์นะ
อีก300 เมตร
สั่นมากเลยที่รักหนูไม่ได้มือสั่นนะ
ค่ะไม่เป็นไรครับ สั่นไปเลยระบบ เพราะทาง ถนนก็โอเคนะก็ไม่ถึงกับลำบากมากนะครับ
เลี้ยวขวา
รถเล็ก นะขวาไหนอ่ะ ไม่เลี้ยวไม่เลี้ยวไม่เลี้ยวไปตามทางนั่นแหละ โอเคแล้วก็ เดี๋ยวเรา ไปดูที่พักกันนะครับ
อีก400 เมตรเลี้ยวขวา
โอเคฮะทุกคนถึงแล้วตอนนี้นะเขายายเที่ยงกับ วิวเหนือเมฆ รีสอร์ทแล้วกันนะครับ แต่ว่าฝนตก <laughs> ไม่รู้ทุ่งกังหันลมจะได้ไปหรือเปล่าแต่ว่าดูก่อนนะฝนตกนะครับมรสุมอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ห้องกันแล้ว ว่าเป็นยังไงบ้างอะ ฝนตกแล้วทุกคนขออนุญาตนะไปเลย ไปจะจรวด ครับอันนี้เราก็ได้ห้องที่ 47 นะทุกคนแล้วก็มาถึงห้องพักแล้วนะครับกับ วิวเหนือเมฆรีสอร์ทนะเราได้ชั้นล่างนะเพราะว่า วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากคนมาเยอะมากหากเป็นวันอาทิตย์นะครับ นี่ห้องน้ำนะแยก เปียกแยกโซนเปียกโซนแห้งชัดเจนนะครับนี่ก็ ดูบรรยากาศแล้วกันนะครับ นี่ก็จะเป็น โซฟา ชิลๆนะครับแล้วก็เป็นเตียงของเราคืนนี้นะ แล้วก็ วิวด้านนอกนะครับ วันนี้ที่เรามานะ เป็นมรสุมนะครับ ดูสิฝนตกไปปล่อย <laughs> ว่าจะไปเดินทุ่งกังหันลมนะ ไม่รู้ว่าจะไหว <laughs> ดูแฟนผม คุณภรรยาเขาแบบอันนั้นมากเซ็งมาก ทุกคนดูตรงนี้ ครับ ทุกคนดูครับ ทุกคนดูครับ อยากจะพากครับดูครับ ฝนครับ <laughs> หมอกนะฮะ ดูครับ ดูสิครับ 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 โถ่ เนี่ยถ้าฝนไม่ตกเจ๋วเลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรา ผมตอนนี้ผมขออนุญาตเอาของเก็บก่อนนะเก็บของเก็บอะไรก่อนนะครับ เดี๋ยวดูตอนเย็นถ้าผมสามารถ ไปที่ทุ่งกังหันลมได้ก็จะไปนะตอนนี้เรารอกันสักชั่วโมงหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ ครับ ตอนนี้มีชั้นดาดฟ้าด้วยนะด้วยคนตา เห็นไหมว่า เนี่ย ดูบรรยากาศเนี่ย อยู่บนชั้นดาดฟ้าของที่นี่แล้วกันนะครับกับ วิวเหนือเมฆรีสอร์ทนี่ ตรงนี้ถ่ายรูปได้นะวิวผมว่าดีเลย ว่าจะตื่นมาช่วง5 โมงนี่แค่5 โมงเย็นนะครับว่าจะตื่น
ลงมาดูข้างหลัง
ว้าว
ดูที่พักเราข้างบน
ใช่ครับ นู่นมีอีกนะที่พักอยู่ตรงนู้นตอนนั้นเราหลงทางขึ้นไปบนนู้นนะฮะ เราไปนู่น แต่ไม่ใช่นะ วิวเหนือเมฆ ใช่ไหม อ๋อเป็นของที่นี่แต่เป็นคนละโซนมีหลายโซนนะครับ โอเคเข้าใจนะครับ ก็มีที่ถ่ายรูปนะครับเยอะเลย หลายมุมเลยนะครับแดดหายแค่1 ชั่วโมงหายเลย ชั่วโมงเดียวเท่านั้น ตรงนี้ก็เป็นห้องอาหารนะครับ นี่นะครับเป็นห้องอาหาร อยู่ด้านในนี้ นะ แต่ว่าเราไม่ได้นั่งหรอกเราสั่งหมูกระทะไปนั่ง กิน นะครับ
แต่ว่าตรงนี้เนี่ยไม่ใช่นะ น่าจะเป็นอีกที่
ทุกคนดูตรงนี้นะครับ
กล้อง iPhone พอตอนกลางคืนที่ดู
เหมือนกันเลย
ที่ลอง
ดูนะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นทางไปอีกโซนหนึ่งนะแล้วตรงนี้ก็สามารถมานั่ง ได้เลยนี่เห็นไหมมีชิงช้าด้วยนะครับนั่งชิวๆช่วงเย็นนะตอนคืนไม่ค่อยเหมาะนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ดูบรรยากาศตรงนี้ก็จะเป็น วิวนะครับเมืองข้างล่างนะครับ
ทุกคนดูฮะ <laughs> นางหิวมากนะครับ <laughs> คอยเวลา1 ทุ่มนะฮะเดี๋ยวทางรีสอร์ทเขาจะเอา อาหารมาส่งนะครับ <laughs> ดูสิฮะ พอได้หมูกระทะแล้วเป็นไงบ้างฮะ <laughs> นะครับก็ที่นี่มีอาหารเยอะแยะมากมายให้เลือกหลายเมนูเลยนะครับมีหมูกระทะมียำมีกับข้าว อาหารจานเดียวนะครับมีน้ำแข็งมีเครื่องดื่มนะครับบริการด้วยนะครับก็ยังไงก็ สอบถามรายละเอียดได้นะครับตอนที่เขาพักนะครับแล้วก็แจ้งว่าจะให้เขามาส่งอาหาร ตอนเวลาไหนนะครับก็ ตอนนี้ขออนุญาตแล้วกันนะเห็น ย่างหมูกระทะมาขนาดนี้แล้วนะขออนุญาต กินก่อนแล้วกันนะในช่วงเย็นนะครับ เอาละฮะหลังจากที่เราเช็คเอาท์กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อไปที่อ่างเก็บน้ำเขายายเที่ยงแล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่าบรรยากาศจะสวยจริง ๆ หรือเปล่านะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ช่วงเที่ยงนะ เดี๋ยวเราไปดูว่ามันจะร้อนหรือเปล่านะครับ ผมตามกันมาเลยนะ เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงทางขึ้น บริเวณทุ่งกังหันลมนะครับ ที่อ่างเก็บน้ำเขายายเที่ยงนะครับทางเข้าไม่มีเสีย ค่าบริการใดๆนะครับ สามารถขี่รถเข้าไป ได้เลยนะครับ ก็มีที่จอดรถด้านบนด้วยนะครับ ก็ขึ้นไป ไม่ค่อยไกลนะครับ ไปนิดเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าสวยจริง ๆ กันอย่างที่ พูดกันหรือเปล่าแล้วกันนะครับ ตามกันไปเลยนะฮะ
นะครับถึงแล้วของเรา ครับอยู่ขวามือนะครับอ่างเก็บน้ำ มีที่จอดรถนะมีนะครับตรงนี้มีศูนย์อาหารด้วยนะใครยังไม่ทานข้าวมาก็ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่สวยๆเลย ทางเข้าทางไหนเอ่ย นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเนาะ โอเคนะทุกคนตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับอ่างเก็บน้ำ เขายายเที่ยงนะครับบรรยากาศ โดยรอบเป็นอย่างนี้นะ มันเป็นอ่างเก็บน้ำตอนบนนะครับ ที่นี่มีตอนล่างและตอนบนนะครับนี่เลย ตรงนี้ขึ้น ใกล้ๆว่าได้อยู่ นี่เขาก็มีคนปั่นเยอะนะที่รัก ตอนนี้ก็เป็นตรงกังหันลมนะ โดยรอบนะครับตรงนู้น ตรงนู้นมี การขายน้ำขายอาหารตรงนู้นด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้ที่จอดรถนะครับ แล้วก็มีเช่าจักรยานให้ปั่นตรงนี้นะครับวิ มันอากาศก็ไม่ร้อนมากนะ
ไม่ร้อนอ่ะ
ลมเย็นมากนะครับ
แค่มันแดดเฉยๆแต่มันไม่ได้ร้อนอะ
ลมเย็นนะบอกไปเลยตรงนี้นะครับ อ๋อตรงนี้เขาจะมีบริการรถกอล์ฟให้นั่งคอยตรงนี้นะครับบริการรถกอล์ฟ นี่เลย จักรยานอยู่ตรงนู้นนะครับอยู่ในเต็นท์นะ โอเค กันเรื่อยๆแล้วกันนะครับว่าผมจะไปยังไงต่อมัน นี้เราจะปั่นไหวไหมนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้เรา กำลังปั่นจักรยาน <laughs> ดูคนปั่นนะครับ อันนี้เขาไม่ได้ปั่นหรอกเขาสร้างภาพนะครับเขาจับพวงมาลัยแต่เขาผมเป็นคนปั่นด้วยแล้วก็ถือกล้องด้วย <laughs> ไม่ทันแล้วครับ ถ้าเราอ้อมได้ก็ถือว่าแน่นอนนะครับว่ามีจุดจอดโอ้ตรงนู้นยังไงที่ ไหว้พระกัน ครับ
ถ้าเราขับรถเนาะไม่ได้รอบนะ
ได้อยู่แล้วฝั่งนี้เลยก่อนดู ครับ สวยไหม ว้าว ก็เที่ยวเยอะนะถึงจะเป็นตอนเที่ยงก็ตาม นะครับเห็นไหมคุณที่มีบริการรถกอล์ฟขับเองด้วยนะ โอเคครับเจอกันเรื่อยๆนะ ดูครับ อ่ะผ่านมาทางนี้แล้วปั่นจักรยานมาแล้วอย่าลืมมาไหว้ พระตรงนี้ด้วยนะ ครับ ใจผมมาก่อนละ ถอดรองเท้านะครับ มาไหว้พระกันก่อนนะครับ เรามาถึงท่านแล้วเราก็ไหว้หน่อย อย่าผ่านเลยนะโอเค โอเค ปั่นจักรยานเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับเหนื่อยมาก
ตอนแรกบอกชิลมาก <laughs>
ตอนแรกชิลมากเย็นมากตอน5 โมงเย็นเอ้ย5 โมงเช้าเย็นมากมาตอนเที่ยงตอนนี้ร้อนนะฮะแต่ก็ ถือว่าได้อยู่นะครับ แนะนำว่าต้องปั่นนะเพราะว่ามันวิวดีมากนะครับ
ครับเชิญเลยนะครับจุดนี้เป็นจุดบริการรถสองแถวนำเที่ยวนะครับชมผายายเที่ยง
แล้วก็
ครับเชิญเลยครับไปกลับเพียงท่านละ 30 บาทนะครับ
วิวถ่ายรูปเยอะ นะครับ
ครับเพียงท่านละ 30บาทไปกลับนะครับ
ที่นี่นะครับหลายมุมนะแล้วก็
ครับเป็นจุดชมวิวนะครับเป็นจุดชมวิวเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งที่สองนะครับ
ร้านอาหารนะครับหิวน้ำแล้วก็ร้านอาหารก็อยู่แถวนู้นนะครับนี่หลายที่นะตรงนี้นะ
ครับตอนนี้มี 3ท่านแล้วนะครับ ขอผู้ร่วมเดินทางสัก 2-3ท่านรถจะออกนะครับ
อันนี้นะครับ แล้วก็ทางนู้นนะครับ
ครับมีท่านจะร่วมเดินทางไปผายายเที่ยงก็เจอเลยครับ
มีบริการน้ำมีบริการอาหารนะครับทริปเขายายเที่ยงโอเคนะครับก็
ส่วนเวลาเราไม่จำกัดนะครับเรา
หมดแล้วนะฮะ
ท่านใดจะไปพักผ่อนชมวิวที่ผายายเที่ยงก็เชิญเลยนะครับ
หลังจากเราไปพักผ่อนที่ อะไรนะที่เราไปพัก วิว
แถวไอ้นนท์นะคะ
เมฆอะไร อะไรนะเมฆเมฆนะ อะไรนะ
อ๋อวิวเหนือเมฆ
แฮวิวเหนือเมฆนะครับ
ที่พักโอเคไหม
ที่พักโอเคมากๆบอกเลยนะครับวิวเหนือเมฆ แล้วก็เอามีหลายโซนนะวิวเหนือเมฆนะผมบอกไว้ก่อนเดี๋ยวขึ้นไปหลงทางเหมือนผมนะแล้วก็ที่นี่นะครับ ต้องไปให้ได้นะต้องมาที่นี่ให้ได้นะครับอ่างเก็บน้ำ อะไรนะอ่างเก็บน้ำยายเที่ยงตอนบนนะย้ำว่าตอนบนนะครับ หลายๆท่านจะ อาจจะไปทางไหนตอนบนตอนล่างครับ มาตอนบนนะครับ โอเค เดี๋ยวพวกเราขออนุญาตเดินทางเข้ากรุงเทพต่อเพื่อไปทำธุระนะครับทริปเขายายเที่ยงก็จบเท่านี้แล้วกันนะเหนื่อยปั่นจักรยานนะครับ ก็เดี๋ยว ติดตามกันต่อไปว่าเราจะได้ไปที่ไหนก่อนที่ภรรยาผมจะเดินทางไป ต่างประเทศนะครับโอเคลากับเราทุกคนแล้วเจอกันนะ สวัสดีครับ